สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คงได้รับชมซีรีส์จันทราอัสดง ที่ออนแอร์ตอนที่ 27 กันไปแล้ว เมื่อคืนนี้ แอดขอบอกเลยว่า โมเมนต์แต่ละฉากหวานน้ำตาตกในใจบอบช้ำ ระบมเขียวอมม่วงกันเลยทีเดียว อยากรู้กันหรือยังว่าจะหนักขนาดไหน คลิปนี้แอดจะมาเล่า 3 ฉากสำคัญสุดๆของตอนให้ทุกคนฟังค่ะ ขอบอกก่อนนะคะว่านี่คือการสปอยในฉาก ดังนั้นใครที่ไม่อยากโดนสปอยตอนที่ 17 ก็ข้ามไปก่อนได้นะคะ เริ่มจากฉากแรก ผู้ดำเนินฉากสำคัญ คือผังอีจือ อาจารย์อาน้อยของเซียวหลิน ที่วันดีคืนดี หลังการตายของเซียวหลิน เขาขอเข้าเฝ้าฐานไถจิ้น พร้อมทำนายชะตาให้กับกษัตริย์ผู้นี้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ อาจารย์ผังกล่าวอย่างไม่กลัวตายว่า จากนี้ไปฐานไถจิ้นจะโดดเดี่ยว สำนึกเสียใจภายหลังอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งคำเหล่านี้ทำให้ฐานไถจิ้นแทบจะนั่งไม่ติดพื้น ก่อนที่อาจารย์ผังจะเสนอข้อแลกเปลี่ยน หากเขามอบเลือดจากหัวใจของเขาแก่ผังอีจือ ผังอีจือจะมอบกำไลหยินหยาง คู่ชีวีแก่เขา มันจะทำให้คนที่สวมกำไลสามารถมีชีวิตอยู่เคียงกันได้จวบจนสิ้นชีวี ซึ่งวัตถุเวทชิ้นนี้ถูกใจพระเอกในเวลาที่เหมาะสม เขาจึงยอมแลกโลหิตหทัยโดยไม่สงสัยเลยสักนิดว่าอาจารย์ผังผู้นี้จะนำโลหิตไปใช้ทำอะไรต่อ ซึ่งตรงฉากนี้แอนเดาคร่าวๆว่าอาจจะเอาไปช่วยคนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆไม่ได้ช่วยเซียวหลินแน่นอน เพราะอาจารย์ผังพูดกับร่างไร้ลมหายใจของเซียวหลินว่าเขาจะลองทำเรื่องที่ไม่คาดคิดและจะใช้เหรียญของตนทำนายดวงชะตาครั้งสุดท้ายแก่สหายรักอย่างเซียวหลิน เหรียญทั้งสามพลันตกจากอากาศ ผังอีจือยิ้มรับด้วยความดีใจ คาดว่าอาจจะทำนายได้ว่าเซียวหลินในชาติหน้าคงจะมีชะตาที่ดี ดังนั้นรอยยิ้มจึงปรากฏขึ้น ทำให้อาจารย์ผังตัดสินใจที่จะเอากำไลไปแลกโลหิต อีกอย่างหนึ่งคือ ทุกคนลองคิดดูนะ ผังอีจือเมื่อ 10,000 ปีก่อน เขาเป็นคนของเทพจักรวาลจี้เจ๋อ เพราะสัญลักษณ์ตรงกลางหน้าผากเป็นแบบเดียวกัน ตอนนั้นจี้เจ๋อถีบศิษย์คนหนึ่งลงมายังโลกมนุษย์ และพูดเชิงว่าให้เจ้าเด็กคนนี้ลงไปในโลกมนุษย์เผชิญด่านเคราะห์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เผ่าเทพจะล่มสลายเพียงไม่กี่วัน และเขาก็น่าจะเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากการฆ่าล้างคราวก่อน ดังนั้นตัวละครผังอีจืออาจจะเป็นตัวดำเนินเรื่องสำคัญบางอย่างหรือเปล่า จี้เจ๋อรู้แจ้งทุกอย่าง ศิษย์ของเขาก็ทำนายแม่นเกือบทุกเรื่อง ดังนั้นมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆค่ะ แต่แอดก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าอาจารย์อาผังเนี่ยจะทำอะไรต่อไป เพราะจากนิยายตัวของผังอีจือตายไปตั้งแต่ตอนที่พากองกำลังทหารเฉียนหลงของเซียวหลินบุกวังของฐานไถจิ้นจนถูกจับได้และถูกโทษประหาร แต่จากบทที่ปรับไปก็จะต้องมีอะไรสำคัญแน่เลยค่ะ แอนเดาขนาดนี้ถ้าผิดขึ้นมานะ ก็ไม่แน่ใจเลยว่าน่าจะแตกขนาดไหน ฉากที่2เป็นฉากที่เย่ซีอูได้เจอกับจี้เจ๋ออีกครั้งในความฝัน ความฝันอันเลือนลางของนาง เสียงที่คุ้นเคยดังกังวานทั่วเหวร้าง จี้เจ๋อยังคงสง่าดุจเทพ กล่าวด้วยวาจาน่าเคารพ เขาบอกนางว่าความสัมพันธ์ของนางและฐานไถจิ้นแท้จริงถูกลิขิตเอาไว้ตั้งนานแล้ว ชะตากรรมเลวระยำของทั้งคู่ลิขิตไว้ว่าหากนางไม่อยากทำผิดต่อเขา นางก็จะทำผิดต่ออาณาประชาราษฎร์ของสามพิภพ หนึ่งหยดน้ำตา หนึ่งใยรัก และหนึ่งห้วงฝัน หวังว่านางจะเข้าใจ แล้วร่างของจี้เจ๋อก็สลายไป เบื้องหน้าปรากฏเป็นภาพของหมิงเย่และซ่างจิว นางเอกจึงเริ่มคิดวิธีการใหม่ออก นางจะแลกกระดูกเซียนกับกระดูกมาร แม้ตอนนี้ร่างของเย่ซีอูจะไม่มีกระดูกเซียน แต่หยกโลกาในดวงตานาง คืออาวุธเทพโบราณที่หลอมมาจากไขกระดูกเซียนเผ่างูเหิน หากนางสามารถหลอมหยกโลกาให้กลายเป็นกระดูกเซียนได้ ฐานไถจิ้นจะไม่กลายเป็นมาร สามโลกก็จะปลอดภัย ดังนั้นฉากตอนที่ 18 ทุกคนก็เตรียมใจรับแรงกระแทกสุดโหดของฉากแลกไขกระดูกกันเลยค่ะ เพื่อนๆ พอจะรู้ใช่ไหมว่า ถึงจะไม่มีฉากของเย่ปิงฉาง เย่ซีอูบนกำแพงเมือง นางเอกไม่ว่ายังไงก็จะแลกไขกระดูกเซียนอยู่ดีนะคะ ดังนั้นตอนที่จะรับชมก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ ส่วนฉากที่ 3 ไฮไลท์สำคัญที่สุดของตอนเลยค่ะ เป็นฉากต่อสู้ของสองกองทัพสกุลฐานไถ อันนี้เหตุมาจากฐานไถหมิงหลางมันบ้านะคะ มันมีพลังไม่พอจะทำร้ายพระเอก เลยคิดแผนชั่วๆออกมาจากสมอง อันแสนจะตื้นเขินของตัวเอง บวกกับความมากเล่ห์ของราชครูข้างกายที่เก่งพลังเวท เลยร่วมมือกันทำร้ายผู้คน พระเอกได้พาเนียนไปวีและทหารออกรบ ได้ฝากเมืองหลวงไว้กับเย่ชิงวี แม่ทัพน้อยสกุลเย่ผู้มากความสามารถ ขณะที่เย่ชิงวีกำลังหยอกล้อสนุกสนานกับเพียนหราน เมฆประหลาดกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏ เพียนหรานขอตัวจากไปเพื่อดูลาดเลา จึงพบว่าฐานไถหมิงลางพาคนมาก่อกบฏ นางเป็นปีศาจจิ้งจอก เทียบกับคนทั่วไปย่อมได้เปรียบมากกว่า แต่คนเดียวจะสู้กับฝูงหมาบ้าหมาหมูได้อย่างไร นางต่อต้านกองทัพของฐานไถหมิงลางด้วยความกล้าหาญ ครั้นนั้นชายชุดเกราะสีดำคนหนึ่งก็ปรากฏตัวพร้อมทหารอีกหลายร้อยคน เย่ชิงหวีพาทหารมาล้อมกองทัพ สู้ศึกอย่างห้าวหาญ ถานไถหมิงหลางเห็นทีว่าตัวเองจะแพ้ จึงได้เปิดตัวอาวุธลับ คันศรล่าปีศาจ จังหวะที่เขาคิดว่าตนเองจะชนะ ราชครูที่แสนมั่นหน้าที่ไปวัดดวงกับเพียนหราน ก็แพ้และถูกพลังเวททำร้ายจนตาย ถานไถหมิงหลางโกรธแค้นอย่างบ้าคลั่ง ใช้พลังอันน้อยนิด ส่งลูกธนูสีม่วงไปด้านหน้า ตรงซุ้มประตูเมือง เยชิงวีหันมองทันเวลา เขารีบเอาตัวเข้าไปบังนาง ธนูปีศาจขนาดใหญ่ แทงทะลุหัวใจของแม่ทัพหนุ่ม ตัดกลางขั้วหัวใจทันที เพียนหรานที่เพิ่งจะได้หายใจ ก็แทบคุมสติตัวเองไม่ได้ นางรับร่างของเย่ชิงวี แล้วค่อยๆร่วงสู่พื้นพระสุธา เย่ชิงวีกล่าวกับนาง เพียงแค่ไม่กี่คำ เพื่ออำลา เขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจในฐานะแม่ทัพหนุ่ม ปกป้องบ้านเมือง และชายคนหนึ่งที่ปกป้องหญิงคนรัก เพียนหรานมองดูเขาสิ้นใจด้วยน้ำตา นางจึงตัดสินใจมอบหัวใจปีศาจและสละพลังตบะทั้งหมดเพื่อช่วยชีวิตเขา แต่ก่อนยายรักถูกขโมย จึงไม่รู้ว่าใจนางมอบให้แก่ชิงวี บัดนี้มียายรัก แต่เขากลับไม่ทันได้ฟังนางบอกรัก ก็สิ้นใจเสียแล้ว นางจะไม่ยอมสูญเสียคนรักอีก ดังนั้นจึงทำเรื่องไม่คาดคิด ในปีนั้นที่ทั้งสองรักกันอย่างหวานซึ้ง เพราะเขาตายจากไป นางจึงสละพลังตบะร่างมนุษย์สูญหาย หางทั้งเจ็ดสลายไป เพื่อช่วยให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เป็นฉากเดียวใน EP นี้ที่แอนรู้สึกว่าน้ำตาซึมเลย ความรักของทั้งคู่เพิ่งจะเริ่มผลิดอกออกผล ยังไม่ทันหวานกันให้หนำใจ กลับต้องแยกจากกันไปคนละภพชาติ แล้วด้วยความที่แอดชอบคู่นี้มาก มากเป็นพิเศษ พอเห็นฉากนี้ปุ๊บ ใจคือหล่นไปอยู่ตาตุ่ม สงสารคู่นี้อ่ะ เขาเพิ่งจะกลับมาดีกัน โชคชะตาก็เล่นตลก แยกทั้งสองให้จากกันตลอดกาล คนดูคงได้แค่หวังว่าฉากต่อๆไป เยชิงหวีและเพียนหราน จะได้มีโอกาสกลับมาเคียงข้างกัน เหมือนดังเช่นในอดีตที่ยืนเคียงกัน หยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน และร่วมเตียงเคียงหมอนกันอย่างละมุน ถึงแม้ว่าคืนนี้น้องนักแสดงซุนเจินนีจะมาอำลาตัวละครแล้ว แต่แอดก็ยังหวังว่าอนาคตจะมีสักฉากเล็กๆ ให้ทั้งคู่ได้ยืนเคียงข้างกัน สักนาทีเดียว สักวินาทีเดียวก็เพียงพอ ให้แอดเนี่ยรู้สึกพอใจมากแล้ว และแอดเนี่ยอุตส่าห์รักตัวละครของตัวเองมาตั้งนานค่ะ คนเขียนบทยังมาพรากความรักพรากชีวิตของทั้งคู่ไปแบบนี้ ขอเถอะค่ะผู้กำกับอย่าใจร้ายแบบนิยายนะ แบบนั้นเนี่ยแอนรับไม่ได้จริงๆ มันเศร้าเกินไปค่ะ เดี๋ยวถ้าต่อไปไม่ได้ยืนเคียงคู่กันนะ จะสาปแช่งให้ อุตส่าห์รักของเรามาตั้งนานนะคะ สุดท้ายยังจะมาเขียนบทพรากไปจากกันอีก ซึ่งฉากสำคัญในตอนที่ 27 ก็จบลงแค่นี้ อย่าลืมไปรับชมทาง Youku และ True ID เพิ่มอรรถรสกันให้เต็มที่ แล้วเย็นนี้มาร่วมกันอำลาเย่ซีอู้พร้อมกัน ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ